เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons Td ภาค หก นั่นเองนะครับ เอาล่ะจากคราวก่อนที่เราได้ทำการลุย Daily Challenge ไป โดยการใช้เจ้า Monkey Ace เป็นตัวที่ทำทำ damage หลักๆนะ วางแค่ สอง ตัวแต่ชีวิตคือแบบ สบายสบายไปแล้วง่ายเลย เอาล่ะในวันนี้เดี๋ยวเรามาทรมานกับ Advanced Challenge ที่ชื่อว่า This Ability Is To Good ดีกว่า มันคนละ to นะ มันเป็น too good too good อะ ability เหรอ ให้เล่นได้ สอง ตัวครับ ด่านนี้ห้ามขายให้เงิน เจ็ด เจ็ดหมื่นให้เล่น สอง ตัวพลังชีวิต ร้อยห้า กับด่าน เจ็ดสิบหก เราศัตรูทุกตัวเป็นพลังตัวหมดอะนะ โอเค ให้เงินค่อนข้างเยอะ ability แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมสสงสัยตรงที่ว่าให้เล่น สอง ตัวนี่นะเสีย กับเงิน เจ็ดหมื่น พลังชีวิต ร้อยห้า ผมว่ารู้สึกว่าด่านนี้มันง่ายยังไงไม่รู้ แต่ทำไม มันให้เงินมาเยอะ มันให้เล่น สอง ตัว พลังชีวิตก็เยอะมาก ผมไม่รู้จริงๆว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าด่านนี้เนี่ย ด่าน เจ็ดสิบหก สิ่งที่มันบุกมาคือพวกกองเซรามิกครับ อ่า มันคือกองเซรามิกและพรางตัวด้วย แต่ด่านเนี้ยมันให้เราใช้ ability ต่างๆ อ่า เรามี wizard คอย จริงๆเล่น Phoenix Lord ก็ได้ แต่ผมอยากลองตัวนี้ก่อนเลย ผมว่า ability ของทุกตัวตรงเนี้ยสามารถใช้ได้หมด แค่นี้จริงๆตัวเดียวก็น่าจะได้อยู่มั้ง มั้งนะ ลองดู อุ้ย ไม่ได้แฮะ มันแช่นั่นเกินไป เพราะมันไม่มี refreeze ยังไงล่ะ อ่ะ น้ำแข็งไม่ผ่าน เจ้านี่ล่ะ <laughs> วางไม่ได้เหรอ วางได้ อ่า Super Monkey สาย Tech Terror ครับ แล้วก็เอาสายล่างให้เขามองเห็นพังตัวนั่นเอง ไปแพ้แฮะ ชนะแล้วหนึ่ง spam skill ปุ้งปังจบเลย ผมว่าด่านเนี้ยมันไม่ใช่ Advanced Challenge หรอก มันเป็นเหมือนกับ Showcase Challenge มากกว่าว่าตัวพวกนี้สามารถทำลายพวกนี้ได้นะ ถ้าคุณ spam skill ประมาณนั้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าจะได้แน่ๆ นั่นก็คือเจ้า wizard เอ้ย อัพไม่ถึง ถ้าไม่ถึงไม่ผ่านแน่นอน อืม เอา wizard มาเป็นตัวทำลายพังตัวครับ อ่า ทำลายพังตัวครับ แล้วเราก็เล่น Tack Shooter สายกลาง Blade Maelstrom ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ ให้ Super Blade Maelstrom ครับ อ่ะ ไหน ๆ มีเงิน ศพไปเลย เผาด้วยอ่ะ โอเค ไม่ไม่ตี first เพราะว่าการ regen มันค่อนข้างสูง เดี๋ยวลองดู ไม่ผ่านอย่างแรงครับ อันนี้ไรประโยชน์ อันนี้ก็ไร้ประโยชน์ เพราะมันไม่มี refreeze เท่านั้นแหละ ถ้ามันมี refreeze ก็ดี แต่ถ้ามันมี refreeze สิ่งที่มันขาดคืออะไรครับ ถ้ามันมี refreeze มันขาดการมองเห็นพรางตัวนั่นเอง อ่า ข้อแลกเปลี่ยน ข้อแลกเปลี่ยน เอ๊ะ ถ้าเราลองแบบนี้ล่ะ ไม่กด ability อ่า เราไม่กด ability แต่เราเลือกที่จะเล่นแบบนี้ แล้วเราก็ ทำอะไรต่อดี น้ำยาเหรอ ก็ได้นะ แป๊บหนึ่งนะ จะเล่นสายไหนดี เงินไม่พอเทียบ ไม่พอ พอไหมเนี่ย ไม่พอ งั้นก็เล่นสายกลางแล้วกัน อ่า ช่วยกันกด skill โอ้ยแย่แล้ว กด skill ไม่ดีเท่าไหร่ มันช้า คือ ตัวเราเรียกว่าช้าก็ไม่ถูก ตัวบลูนของพวกมันเร็ว โอ้ ถ้าเราใช้เจ้านี่ล่ะ อ่า เหมือนเดิมครับ ต้องมี refreeze บังคับ ทีนี้เราใช้นินจาสาย slow แทน อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้เราว่าไง หืม slow ครับ ไม่ผ่านครับ จี จี ไป ตัวที่จะชนะได้คือ Super Monkey แหละเนี่ย ถ้าเป็นเจ้านี่มันมองไม่เห็นพรางตัว ช่วยทำลายพรางตัว หรือว่าตัวชนะที่แท้ทรูด่านเนี้ย มันก็คือเจ้า Super Monkey เนี่ยแหละ เดี๋ยวนะ มันก็แค่ slow อะแต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้หยุด ถ้าจะเล่นแค่สายบนมันก็ไม่พอเนาะ ถ้าเราเล่นสายบลสายบลสายบน เอา attack speed อะ อะ เน้นแล้วก็เอาเจ้าเนี่ยแหละ ละลายมัน ลองดู เนี่ยมันไม่พอขาดนิดนึง ขาดเงินเยอะโอกัน มัน มันเร็ว อย่าบอกนะว่าคำตอบด่านเนี้ย จริงๆมันมีแค่อย่างเดียว ไม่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  ตัวนี้ผมก็คิดว่าน่าจะใช่ อ๋อเงินไม่พอ เออ เงินไม่พอ เพราะฉะนั้นก็ อ๋อ เงินไม่พอเราก็ใช้สิ่งนี้สิ เฮ้ยไม่ได้ ถ้าเราใช้สิ่งนี้ใช่ป่ะ เราต้องเร็วประมาณหนึ่งเหมือนกัน ลองดูก็ได้ เอ่อ short key คีย์ลัดของเราคำว่าขายคืออะไรนะ ขายเราไม่ได้เซตไว้เป็น Q ไปแล้วกัน อ่า Q พอเริ่มด่านกดเสร็จกด ability แล้วก็ Q หนึ่ง สอง สาม ไม่ทันครับ <laughs> โอเค มันไม่มีทาง ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ามันไม่มีทาง งั้นคำตอบก็มีแค่ตัวเดียวนะสิ ก็คือเจ้าเทคเทอร์เรอร์เนี่ยเหรอ ก็โอเคนะ เพราะว่าตัวนี้ความสามารถของมันอะค่อนข้างดีอยู่แล้ว ทีนี้ผมลองเปลี่ยนจากฝั่งขวามาเป็นซ้ายดู แล้วเอาให้มองเห็นพรางตัว เงินที่เหลืออีกหน่อยหนึ่งจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้แบบตอนแรกอะ แต่จะใช้สักนิดนึงก็ไม่ได้ติดอะไรนะ อ่ะ ลองดูเพิ่มสโลว์นิดนึง ไง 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 easy ครับ ไปต่อเลยไหม ไป ลองดู สวัสดีคุณโมแวบ ฮึม อ่ะ เข้ามา เข้ามา skill นี้มันดีจริงๆนะ ใช้เป็นๆอ่ะ เจ๋งเลย แรง แล้วแบบสแปมได้ขนาดนี้ ผมอยากรู้จริงๆเลย มันจะไปถึงร้อยได้เปล่า ค่อยๆเพิ่มเงินมาแล้วค่อยซื้อเจ้านี้ให้กลายเป็น tier สูงสุด เผื่อไว้ เจ้านี่คือตัวเผื่อ แล้วมันมี knockback ด้วย <laughs> สนุกดีเหมือนกันนะ อาจจะนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป แต่ก็ยากอยู่ดีอะ เพราะว่าเรามีสิ่งที่เราแย่อยู่ หุ้ยตัวสีม่วง โอเค โอ้โห อย่างเยอะ อุ้ย อย่างเยอะ พอ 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 ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่ง มันเยอะ กลัว โอ้โห เยอะจริงแฮะ รู้ป่ะ ฝั่งซ้ายอ่ะ มันเริ่ม มันเริ่มถูกผลักกลับใช่ไหม พอมันถูกผลักกลับอ่ะ มันทำอะไรรู้ป่ะ มัน regen ครับ ผมรู้เลยมัน regen มันกำลังจะหนีไปแล้วนั่นอ่ะ เอาจริง มันกำลังจะชนะผมแล้วนะ โอ้โห ด่านนี้ท่าทางจะสนุกไหมเหรอ เฉยๆ มันเยอะ มันน่ากลัว แล้วฝั่งซ้ายนั่นน่ะมัน regen ใหม่ไง ผมก็เลยใช้น้ำแข็งอะแช่มันไว้ไม่ให้มัน regen ครับ โอเค แต่มันหมดละ ตำนานของนายน่ะมันหมดแล้วล่ะ จบสิ้นกันสักที ดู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 การ regen ดูการ regen ดูการ regen ดูการ regen มัน โอเค โอเค อย่างเงี้ยตายหมด โอเค เร่งความเร็วต่อ โอ้ โอ้ เข้ามา ถ้าไม่ได้ตัวน้ำแข็งนี่ผมว่าผมเละไปแล้วนะ เข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยพร้อมระเบิดเนี่ยมา ยิงเมื่อไหร่กดได้เมื่อนั้นนี่ล่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้แปดสิบครับ เออ ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใครมาจากไหน แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเหยียบเข้ามาในแดนของผมแล้วเนี่ยชีวิตของคุณน่ะมันจะสั้นมาก เจ็บแล้วสิสองทีตายครับฮ่า เปี้ยง มา come on พวกตัว regen น่ะน่ากลัวนะ ระเบิดเข้าไประเบิดเข้าไป ถ้าเขาไม่ได้เอาตัว regen มาผมว่าแบบเฉยๆหรือเอาบลูนธรรมดาผมก็กลัวเพราะมันเร็วมากไง แต่เราทดลองมาแล้วแม้ว่าจะเป็นสีชมพูมันก็ไม่ผ่าน เอ้ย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 อือพังตัวเป็นตัวลูก ดีนะใช้ตัวน้ำแข็งดักเอาไว้ตัวหนึ่ง ไม่ให้มันหนีไปได้ง่ายนั่นเอง อ่า อ่าเร็วขนาดไหนก็โดนน้ำแข็ง slow เอาไว้ได้ครับและน้ำแข็งตีเร็วด้วยสิ หน้าที่ของน้ำแข็งไม่ใช่การทำ damage ครับแค่หยุดมันไว้พอ เดี๋ยว Super Monkey เขาระเบิดมันเอง อาจจะรำคาญเสียงเอฟเฟกต์ของ Super Monkey หน่อยนะทุกคนเกมเนี้ยแต่ผมอยากลองพลัง พลังพลัง ผมไม่ต้องเก็ตไม่ต้องกดน้ำแข็งครับยิ่งกดแล้วยิ่งผ่านด่านได้ช้าลงเพราะฉะนั้นก็ ปล่อยตรงๆมาเลย Come on ถ้าได้เจ้านี่ tier ห้าน่าจะดีกว่าเดิม วงมันกว้างมากแต่มันแพงครับมันแพงราคามันต่างกัน เยอะ ไม่น่าจะมีอะไรสู้เราได้นะเอาจริงตรงๆนะผมว่าผมไปถึงอาจร้อยอาจจะได้อาจจะได้เลยอะ combo slow กับทำ damage รุนแรงแบบนี้เนี่ยมันโอเคแล้ว cooldown แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ สบาย คุณหมุนไม่ทันหรอกแค่ผมสแปมกด skill รัวๆก็จบละ Come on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  สบาย เฮ้ยอาจไปร้อยได้ก็ได้นะ แสดงพลังให้เขาให้เขาเห็นจริงๆว่า skill นายเนี่ยมันดีจริงๆ เซรามิกอะนายน่ะ ไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะสู้กับเราหรอกครับ เปล regen มาดีกว่า คุณไม่ได้ใช้ regen เหรอ คุณแพ้ผมอยู่ละ ตัวเซรามิกฮะ นายเร็วไม่พอที่จะหนีตัวน้ำแข็ง ถ้าคุณหนีตัวน้ำแข็งไปไม่ได้ คุณก็อย่าหวังว่าจะชนะเลยทำไมพลังชีวิตผมมันเหลือแปดสิบสามล่ะ มันมันมันเหลือแปดสิบสามแต่เมื่อไหร่ครับ หรือว่ามันมีการหลุดไปบ้าง จากพลังชีวิตร้อยห้าที่ผมได้มา สงสัยไอ้ด่าน regen rainbow นั่นแน่เลยที่มันเยอะ เป็นไปได้ ฮ่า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 อาจร้อยได้นะทุกคน <laughs> อย่างแรง ยิงมัน นี่แน่ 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 <laughs> โอเค โอเค สบายสบาย ยิงเข้ามาในวง เข้ามา เข้ามาให้หมด เรียงตัวกันเข้ามาเลย ตัวที่ผมอาจจะรู้สึกกลัวหน่อย อาจจะเป็นตัวสีชมพูก็ได้ในด่านเนี้ย ไม่ใช่เซรามิกอะถ้าเป็นสีชมพูมันเร็วมากไง มันอาจจะหนีได้ ถ้าเป็นตัวนั้นอาจจะหนีผมได้ สีม่วง อุ้ยสีม่วงมันเร็วกว่าผมตรงนี้แช่บอร์ดดีกว่า แต่ไม่ทันแล้ว ก็แหมความเร็วเป็นพันเปอร์เซ็นต์มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนั่นเองนะครับ แสดงพลังของเจ้า Super Monkey ตัวนี้ไปละ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ถ้าได้ spam Super Monkey สายสายกลางอ่ะ มันทำ damage ได้เยอะมาก ใช้ได้เจ๋งเจ๋งเจ๋งยกนิ้วให้เลย สุดยอดมากมายครับผม โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับกับการเล่นในครั้งนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมบันซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลย และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม